ปรมาจารย์หลอมระดับห้าดาวบางทีอาจจะไม่ใช่แค่นั้นโอเสินเฟิงนั้นต่างออกไปเขาคือปรมาจารย์หลอมห้าดาวระดับสูงเขาเป็นอันดับหนึ่งของระดับห้าดาวปรมาจารย์หลอมระดับห้าดาวไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกขอบเขตตุ้นส่วนนี้ยังไม่รวมกับความแข็งแกร่งของโอเสินเฟิงที่อยู่ขอบเขตหลีซวนขั้นสูงในทางกลับกันแล้วบางทีราชาจิ้งจอกก็ยังต้องเคารพเขา ตอนนั้นทุกคนของสำนักคังเฉียงรวมถึงพวกสัตว์อสูรต่างก็มองไปที่โอเสินเฟิงด้วยสายตาเคารพ ปรมาจารย์หลอมห้าดาวคู่ควรกับการเคารพ เซียวเหยียนภูมิใจอย่างมาก อาจารย์ของเขาเป็นถึงปรมาจารย์หลอมห้าดาวแม้แต่หัวหน้าสมาคมนักหลอมเขตเหนืออย่างหนิงไทชูก็ยังต้องเคารพการที่ได้เป็นศิษย์คนแบบนี้ช่างน่าภูมิใจจริงๆแม้ว่าอู่ฉิงฉวนจะเปิดเผยตัวตนของโอเสินเฟิงแต่โอเสินเฟิงก็ไม่ถือสาอู่ฉิงฉวน เขาแสดงท่าทีใจเย็นออกมาแค่ฐานะเล็กน้อยทำไมต้องดีใจด้วยยิ่งไปกว่านั้นข้าก็เป็นแค่อาจารย์ของสำนักคังเฉียงข้าแค่ต้องการสั่งสอนศิษย์ไม่ต้องพูดถึงชื่อนี้อีกหรอก เขาหันไปมองหัวเทียนหมางหมางและพูดขึ้นมาหากเจ้าต้องการจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงข้ากลัวว่ามันคงยากน้องอู่พูดถูกเจ้าสำนักนั้นต่างออกไปข้าโชคดีที่ได้เข้าร่วมสำนักคังเฉียงตอนแรกๆดังนั้นข้าจึงได้ตำแหน่งนี้มาแต่ตอนนี้ด้วยความสามารถของเจ้าแล้วการจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงเอาจริงๆแล้วมันยังไม่เพียงพอ หลังจากที่อยู่กับจางหยูมานานโอเสินเฟิงก็รู้สึกว่าจางหยูไม่ธรรมดา แม้ว่าจางหยูจะไม่ได้แสดงท่าพิเศษออกมาแต่โอเสินเฟิงก็มั่นใจว่าคนธรรมดาไม่ได้อยู่ในสายตาของจางหยู หลินจื้อเป่ยและคนที่มากับเขาคงไม่อยู่สายตาของจางหยู โอเสินเฟิงเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดขึ้นมาอีกครั้งข้าไม่ได้พูดไร้สาระพวกเจ้าลองคิดดูดีๆเจ้าสำนักเรียกพวกเจ้าว่ายังไงตอนที่พวกเจ้ามาในตอนแรก เด็กน้อย ถูกต้องนี่คือคำเรียกที่จางหยูเรียกพวกหลินจื้อเป่ย จากคำพูดนี้ก็เห็นท่าทีของจางหยูได้แล้วโหเทียนหมางจำได้อย่างชัดเจน เขาได้แต่ก้มหน้าและแสดงสีหน้าหม่นๆตอนแรกหลินจื้อเป่ยและคนอื่นๆก็คิดจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงพวกเขาไม่ได้ดีไปกว่าโหเทียนหมางเลยพวกเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีหวัง หากหากข้ายอมเป็นผู้ช่วยของผู้อาวุโสอูละโหเทียนหมางยังไม่ยอมแพ้เขาพูดออกมาด้วยเสียงที่แหบแห้ง ข้าไม่คิดจะเป็นอาจารย์สำนักคังเฉียงตราบใดที่ข้าเข้าร่วมสำนักคังเฉียงได้แม้ว่าจะเป็นได้แค่พ่อครัวข้าก็พอใจแล้วสำนักคังเฉียงมีพ่อครัวแล้วซึ่งคืออูฉิงฉวนแม้ว่าโหวเทียนหมางจะเป็นปรมาจารย์กำหนดอาหารห้าดาวแต่ก็ยังต่างชั้นกับอูฉิงฉวนอย่างมากการที่เขาจะอยู่ในสำนักคังเฉียงต่อได้ก็มีแค่ตำแหน่งในครัวเท่านั้น อูฉิงฉวนยักคิ้วผู้ช่วยทำอาหาร ปรมาจารย์กำหนดอาหารห้าดาวเพื่อจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงเขาถึงกับต้องลดฐานะของตัวเองลงมาเป็นผู้ช่วยหรือ ต้องรู้ก่อนว่าในสายตาของคนทั่วไปนั้นผู้ช่วยพ่อครัวคือตำแหน่งต้อยต่ำมันแค่งานง่ายๆที่คอยใช้แรงงาน หากเป็นเช่นนั้นเจ้าสำนักก็ไม่น่าจะปฏิเสธอูฉิงฉวนเงียบไปและถามขึ้นมา แต่เจ้าเต็มใจจริงๆหรือ เมื่อได้ยินคำถามจากอูชิงฉวนโหวเทียนหมางก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งงอกก่อนจะพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มแน่นอนข้าเต็มใจจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงข้าไม่สนว่าจะต้องอยู่ตำแหน่งไหนเขารู้แค่ว่าการอยู่ที่สำนักคังเฉียงต่อจะมีโอกาสมากกว่าที่จะได้รับการสั่งสอนจากอูชิงฉวนและอาจจะมีสิทธิพิเศษในการฟังการสอนจากท่านเซียนหากเทียบกับผลประโยชน์เหล่านี้แล้วการเป็นผู้ช่วยพ่อครัวก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เมื่อเห็นสีหน้ามุ่งมั่นของโหเทียนหมางแล้วอูชิงฉวนก็พยักหน้าตอบรับได้งั้นเรื่องนี้ข้าจะลองถามให้เจ้าสำหรับผลลัพธ์นั้นข้าคงรับรองไม่ได้ หัวเทียนหมางพูดด้วยท่าทีซึ้งใจขอบคุณมากผู้อาวุโสอู่ ยังไงซะมันก็ยังมีหวัง ตอนนั้นหลินจื้อเป่ยได้กัดฟันแน่นและพูดขึ้นมา ผู้อาวุโสอู่ข้า หวงฟู่เชิงจื้อหนิงไทชูและคนอื่นๆมองไปที่อู่ชิงฉวนเหมือนมีบางอย่างจะพูดแต่พวกเขาก็ไม่กล้าจะพูดมันออกมาทำไมพวกเจ้าเองก็อยากเข้าร่วมสำนักคังเฉียงอด้วยหรืออู่ชิงฉวนเห็นว่าหลินจื้อเป่ยและคนอื่นๆต่างพากันลังเลเขายักคิ้วแล้วถามขึ้นมาสำนักคังเฉียงไม่ได้กว้างใหญ่อะไรดูจากตำแหน่งแล้วหากพวกเจ้าอยากจะเข้าร่วมสำนักคังเฉียงมันอาจจะยังไม่ว่างไม่สิบางทีพวกเจ้าอาจจะช่วยสอนได้และฐานะก็ทัดเทียมกับผู้ช่วยพ่อครัวพวกเจ้าลองคิดทบทวนกันดูเอง เขาไม่คิดว่าหลินจื้อเป่ยและคนอื่นๆจะเต็มใจรับตำแหน่งแบบนี้หัวหน้าสมาคมไม่มีทางยอมมาเป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนที่มีฐานะทัดเทียมกับพวกคนงานแน่นอน หากเป็นเช่นนั้นจริงคงเป็นเรื่องตลก แต่เขาไม่คิดว่าตอนที่เขาพูดจบนั้นหลินจื้อเป่ยและคนอื่นๆต่างก็ดวงตาเป็นประกายกันทันที หือ อูชิงชวนแปลกใจพวกนี้บ้าไปแล้วหรือ ผู้ช่วยจริงสิทำไมข้าคิดไม่ถึงกันหลินจื้อเป่ยตื่นเต้นขึ้นมา ผู้อาวุโสอู่ผู้น้อยเต็มใจจะรับตำแหน่งผู้ช่วยสอนขอให้ผู้อาวุโสอู่ลองถามเจ้าสำนักให้ด้วย หวงฟู่เชิงจื้อหัวหน้าสมาคมปรุงยาเขตเหนือพูดขึ้นมาทันที ไม่ไม่ไม่ผู้อาวุโสอูหลินจื้อเป่ยไม่เคยรับสิทธิ์เขาไม่มีประสบการณ์ในการสอน ผู้น้อยต่างออกไปข้ามีสิทธิ์อยู่ถึงหกคนข้ามีประสบการณ์ในการสอนข้ามีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ช่วยสอน อูซูหยางหัวหน้าสมาคมนักฝึกสัตว์อสูรพูดขึ้นมา ผู้อาวุโสอูอย่าไปฟังหวงฟู่เชิงจื้อเขารับสิทธิ์ถึงหกคนแต่สิทธิ์ทั้งหกล้วนไร้ความสามารถสิทธิ์เองก็ไม่ได้พัฒนาได้ดีนักเห็นได้ชัดว่าการสอนของเขาไม่ได้เรื่องผู้น้อยรับสิทธิ์แค่คนเดียวแต่สิทธิ์ของผู้น้อยดีกว่าสิทธิ์ของเขาทั้งหกคนตำแหน่งผู้ช่วยสอนนี้ผู้น้อยเหมาะสมกว่าหนิงไทชูหัวหน้าสมาคมนักหลอมเขตเหนือก็รีบพูดขึ้นมาไม่ผู้อาวุโสอู่พวกเขาไม่เหมาะมีแค่ผู้น้อยที่เหมาะผู้น้อยเป็นปรมาจารย์หลอมสี่ดาวอาจารย์โอเองก็เป็นนักหลอมดังนั้นผู้น้อยจึงเหมาะเป็นผู้ช่วยสอนและทำงานกับอาจารย์โอมากกว่า อูชิงชวนรู้สึกประหลาดใจ สำหรับตำแหน่งผู้ช่วยสอนทุกคนต่างก็พากันเสนอตัว ด้วยตำแหน่งที่ต่ำต้อยแบบนี้พวกหัวหน้าสมาคมพากันสนใจได้ยังไง